บ้านแล้ว
แป๊บนึง
อู้
โหเหมือนสวรรค์เลยเนาะ จริงเดินไปแล้วก็เดินกลับไป แป๊บนึงบอกแม่โหมีจริงๆด้วย
โอ้
มีหลายสีเลย
สวยมาก
เบิ้ลรอพ่อด้วย
เดี๋ยวย่าจะปิดประตูให้
โหมีสีอะไรมั้งเนี่ย
เดี๋ยวย่าเดี๋ยวย่าจะปิดประตู สี สีแดงสีชมพูสีขาวสีเขียวสีเหลืองสีฟ้าสีม่วง
แม่เบลมาดูเต่า
อะไรอ่ะ
นี่ปลา เรียกแม่เบลลูก
ไม่เปลวธรรมชาติมา
นี่นี่เบลมานี่ก่อนเรียกแม่ลูก ไปไปไปเบิ้ลไปวิ่งไปบอกแม่มาดูเต่ากันไป เบาๆอย่าล้มระวังล้ม สาธุสาธุสาธุ แม่เบล อ้อมมานี่ หลวงพ่ออู หลวงพ่ออู่ทองสาธุ ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ห้ามส่งน้ำพระ สาธุสาธุสาธุนั่งลงลูก อ่ามาสวดพระมหาจักรพรรดิกัน ฝันไหมแม่ สวยมากเลย เห็นไหมท่านบอก
พ่อเป็นใหญ่มาก
ถือถือก็ได้
กราบพ่อสามครั้ง
อ่ะการตั้งนะโมสามจบก่อนสาธุ บัด
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอพร ข้าพเจ้าชื่อครับ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าชื่อนายไพ toon boon อาจ
ข้าพเจ้าชื่อเด็กชายคุณากรหิรัญสิริธนากุล
เกิดวัน
ที่
พุธที่สี่สิงหาคม
มกราคม
ยี่สิบห้ามกราคม สองห้าสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
มากราบไหว้ขอพร
มากราบไหว้ขอพร
หลวงพ่ออู่ทอง
หลวงพ่ออู่ทอง
อ่าขอพรเลย ขอให้ท่านประทานพรให้ข้าพเจ้า มีดวงตาสว่างเห็นพระธรรมของสังคมทุกคนและขอให้มีบุญมีบารมี มีโชคมีลาภเจ็บเจ็บไรความมีเงินทองได้หมดที่หมดสิ่งได้ ได้หมดสืบทอดพระพุทธศาสนาได้หมดสืบทอดพระพุทธศาสนาตามดาวกสุปฏิปทา เพิ่นอย่าเพิ่ง กราบสามครั้ง
พ่อขอดูคนหลับ
ใช่ อ่ะตามข้อ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
สัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ
สวากขา
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุ
โอเคกลับเถอะ
เดี๋ยวก่อน หยอดหยอดได้ไหมดูสินู่นนู่นตู้อยู่ตรงรถ
ไหน
มีที่หยอดไหมลูก
สาธุ ให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ลูกหน่อยเจ๊ง นะเดี๋ยวนั่งตรงนั้นให้แม่ถ่ายรูปให้ไป นั่งนั่งแล้วหันหน้ามานี่ แม่แม่ถ่ายรูปให้ลูกหน่อย เพราะถ่ายวิดีโออยู่ครับ
เร็วๆแล้วพ่อแล้วเขาเขาจะไปประชุมแล้ว
บรรยากาศร่มรื่นมากครับ ที่วัดกำแพง แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียน กทมนะครับ กรุงเทพมหานคร เข้าซอยพระรามสองที่ห้าสิบ เข้ามานะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ จะถึง ขออนุโมทนาสาธุ สาธุ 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 สาธุ